pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย คนซื่อบื้อนะคะ หรือจากภาษาอังกฤษเรื่อง The Twist ค่ะ เป็นหนังสือของคุณโรอัลด์ ดาห์นะคะ ฉบับภาษาไทยค่ะ แปลโดยคุณสาลินีคำฉัน เดี๋ยววันนี้นะคะ พิงจะมารีวิวเนื้อเรื่องแบบไม่ spoil กัน แต่ก่อนจะไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เรื่องราวนะคะก็เป็นเรื่องของนายและนางทวิสค่ะ ซึ่งเป็นสามีภรรยากันนะคะ โรอัลด์ ดาห์เขาเกริ่นไว้ค่ะว่านายทวิสเนี่ยเขาจะมีหนวดเครารกรุงรังมากๆเลยนะคะ แล้วเวลาที่เขากินข้าวค่ะ หรือว่ากินอาหารเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีเศษอาหารเนี่ยเปื้อนเคราเขาอยู่เป็นประจำค่ะ โดยถ้าเกิดว่าเป็นคนปกติทั่วไปนะคะ เขาก็จะต้องเช็ดทำความสะอาดใช่ไหมคะ แต่ว่านายทวิสเนี่ยไม่ได้เป็นคนแบบนั้นค่ะ เพราะเขาเป็นคนสกปรกโสโครกซกมกมากๆเลยค่ะ เขาก็จะมีแบบพวกเศษอาหารติดอยู่ที่เคราหรือว่าอยู่ที่หนวดเนี่ยเกรอะกรังไปหมดเลยค่ะ หนังสือนะคะ คุณสาลินีเนี่ยเขาก็จะบรรยายนะคะในเรื่องของความสกปรกได้อย่างขยะแขยงมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นแบบซูมเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ย ของเคราของนายทวิสนะคะ ก็อาจจะเจอเชื้อราค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าพูดถึงกลิ่นนะคะ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ กลิ่นเหม็นเน่ามากๆ ส่วนนางทวิสนะคะ ก็เป็นผู้หญิงที่น่าเกลียดค่ะ แต่ว่านางทวิสนะคะ เขาไม่ได้น่าเกลียดมาตั้งแต่เกิดค่ะ เขาก็ตอนแรกๆนะคะ เขาก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆผู้หญิงธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขามีความคิดที่ไม่ดีนะคะ ความคิดที่แย่ๆเนี่ย จากหน้าตาธรรมดาก็จะกลายเป็นหน้าตาที่ค่อนข้างแย่ลงจนถึงหน้าตาน่าเกลียดเลยค่ะ นางทวิสนะคะ เขาจะมีตาปลอมค่ะ เป็นตาลูกแก้ว อันนี้พิงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามันไอตาลูกแก้วเนี่ยมันสามารถที่จะใช้แบบมองได้จริงๆหรือเปล่า แต่ว่านางทวิสเขาก็จะติดอีตาปลอมลูกแก้วเนี่ยไว้ตลอดเวลา แล้วก็ตาปลอมลูกแก้วก็จะชี้ไปคนละทางนะคะ กับตาจริงอยู่เสมอค่ะ วันๆนะคะ สองสามีภรรยาเนี่ยก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรดีๆเลยค่ะ เขาก็จะคิดจะแกล้งซึ่งกันและกันอยู่เสมอๆนะคะ แต่ว่าการคิดแกล้งกันระหว่างสามีภรรยาบางทีก็เหมือนจะมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ แต่ว่ามันก็ดูอะไรแปลกๆเนี่ยแหละค่ะ อย่างเช่นนะคะ นายทวิสก็คือคุณสามีนะคะ แอบเอาตัวกบค่ะ เข้าไปวางไว้ใต้ผ้าห่มนะคะ บนที่นอนของภรรยาตัวเองค่ะ แล้วพอภรรยานอนลงไปเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมีตัวอะไรไม่รู้ที่แบบอยู่ที่เท้า สามีก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันเป็นตัวประหลาดตัวนึงนะ ที่มันอาจจะเขมือบเท้าของเธอได้ ภรรยาก็เลยแบบตกใจนะคะ จน เป็นลมไปเลยแบบนี้ค่ะ หรือว่าภรรยานะคะ ก็แบบแกล้งสามีกลับค่ะ โดยการที่ไปขุดเอาไส้เดือนนะคะ จากแบบดินโสโครกเนี่ยค่ะ มาแล้วก็เอามาทำเป็นอาหาร ทำเป็นสปาเกตตี้ค่ะ ให้สามีกินค่ะ คือเรื่องราวมันแบบบางทีก็รู้สึกน่าขยะแขยงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ชวนติดตามค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสองสามีภรรยาเนี่ยเขาจะจบลงอย่างไรค่ะ แต่ว่าก็จบลงได้อย่างสนุกเหมือนกันนะคะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆค่ะ หรือว่าน้องๆนะคะ ไปติดตามกันค่ะ อ่านเพลินๆค่ะไม่ถึงชั่วโมงก็จบแล้วค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ก็เป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ